สวัสดีครับหาคำตอบจากองค์พระ EP ที่แล้วผมเอา เนื้อตะกั่ว หลวงพ่อเงินเนื้อตะกั่วก็มีคำวิพากษ์วิจารณ์กันมาอีกผมก็ไปตามลบ คือบางท่านก็อาจจะว่า มีคอมเมนต์หนึ่งก็ถามว่าเนื้อสีดำๆแบบนี้มีด้วยเหรอมีครับ <laughs> ไม่เคยเห็นก็เห็นซะนะครับเพราะว่า เอาว่าลองไปถามคนที่เขาเก็บสะสมอะครับหรือตัวท่านเองก็อาจจะเก็บสะสมผมเองก็เก็บสะสมกู่เขาพระใต้ เนื้อที่เป็นเนื้อโลหะเนี่ยเราเห็นกันแต่เนื้อที่เป็น ตะกั่วเนี่ย ก็ สำหรับผู้สันทัดกรณีที่ผมเชื่อว่าทุกคนที่เล่นกู่เขาพระใต้น่าจะเชื่อมั่นในตัวเขานะครับเขาก็บอกว่าตั้งแต่เขา เก็บสะสมมาเขาก็เพิ่งเจอองค์นี้เป็นองค์ที่สองนะครับ ใครยังไม่ดูก็ลองไปดูครับคือนี่คือเนื้อตะกั่วนะถ้าเป็นหลวงพ่อเงินบางคลาน ก็เนื้อหาก็น่าจะไม่ได้ต่างกันนะครับก็ลองดูแล้วกัน วันนี้เรามาดูกู่วัดขวางโอ้วันนี้ผมไปบ้านนู้นผมไปได้บางขุนพรหมมาก็คือไปตามหาพวกพิมพ์ใหญ่นะครับเนี่ย พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับเนี่ยอันนี้ผมล้างออกมานะก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวผมว่าจะมาทำเรื่องบางขุนพรหมเนี่ยยาวๆแล้วก็ได้พระมาหลายรายการเลย นี่ได้พุทโธน้อยมาองค์หนึ่งนะจริงๆได้มาสององค์ ผมแบ่งให้น้องไปองค์หนึ่งนะครับแบ่งให้น้องไปองค์หนึ่ง แล้วก็ได้พระวัดเกตชัยโยครับตัวจริงเสียงจริงได้พิมพ์หายากมาด้วยอย่างเช่นพิมพ์วัดเกตชัยโยพิมพ์ปกโพแบบปกโพใบอ่ะปกโพระยะแบบเป็นใบกับปกโพที่เป็นเม็ด เดี๋ยวไว้ผมจะทำตอนนี้ผมยังต้องบุกบ้านหลังนี้อีกสักพักหนึ่งนะครับ เอางี้นี่ผมได้มา3องค์นี้นะก็คือเดี๋ยวจะทำให้ดูหลวงพ่อเงินยังไงก็ต้องทำอยู่นะครับดูอะไรก่อนดีล่ะ ขอดูหน้ายักษ์ก่อนดีกว่าหน้ายักษ์องค์นี้สวยจริงๆสวยอีกแล้ว องค์นี้นี่ผมต้องไปคุยมานะเจรจานะสรุปหน้ายักษ์อาจจะมีทั้งสองบุคลิกนะครับก็คือหน้ายักษ์อีกแบบหนึ่งก็คือ ที่สัปดาห์ก่อนที่ผมทำคลิปให้ดูแล้วมันมีพิมพ์หายากอยู่อีกหนึ่งพิมพ์นะผมดันเมื่อวานเห็นไหมถ้าใครติดตามผมอะผมอัพคลิปแล้วมันซ้อนกัน3คลิปเห็นไหมคือผมไม่รู้ว่า YouTube มันเกิดอะไรขึ้นนะมันมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้อะ สรุป พอคลิปมันซ้อนกันอะคือผมอัพไปแล้วไม่รู้มันผิดพลาดอะไรครับแล้วมันก็ ไม่ขึ้นพอไม่ขึ้นผมก็ตกใจผมก็คิดว่ามันน่าจะมีการพิมพ์ชื่อหรือตัวอักษรผิดผมก็เลยอัพซ้ำขึ้นไปนะครับแล้วตอนนี้พอมันขึ้นซ้ำอ่ะมันรวนหรือไงไม่รู้ล่ะผมก็เลยไปลบสรุป ผมดันลบคลิปหนึ่งที่สำคัญมากแล้วปัจจุบันนี้ผมก็ไม่ได้มีคลิปนั้นสต็อกไว้ด้วยเพราะว่าผมก็ลบออกจาก ข้อมูลในคอมพิวเตอร์ผมไปก็คือเป็นพิมพ์ นิยมกู่วัดขวาง ผมถ่ายรู้สึกว่าผมจะไม่ได้ผมถ่ายไว้แล้วผมอัพไปนี่แหละครับแล้วผมก็ มันมีความผิดพลาดอะไรแล้วผมก็เข้าใจว่ามันไอเนี่ยผมก็เลยลบไปแล้วเสียดายมากแล้วพระองค์นั้นนะผมส่งให้พี่เขาไปแล้วเสียดายเสียดาย แต่ไม่เป็นไร ว่ามันยังไงโอกาสหน้าก็ อาจจะได้มานะครับเดี๋ยวค่อยดูกันอีกแล้วกัน องค์นี้เป็นหน้ายักษ์นะครับหน้ายักษ์ฐานสูงฟังให้ดีอันนี้คือหน้ายักษ์ฐานสูงนี่ หน้ายักษ์อะนะนี่ให้ดู หน้ายักษ์เห็นไหมหน้ายักษ์อะเนี่ยสององค์เนี้ย สององค์นี้ก็เป็นคนละพิมพ์กันด้วยนะผมก็เพิ่งรู้นะหน้ายักษ์คือจะมีฟอร์มแบบที่เป็นฐานเตี้ย คือฟอร์มเนี้ยจะเป็น ไหล่แบบไหล่กว้างๆไหล่กว้างๆนึกออกไหมแต่ฟอร์มเนี้ยจะเป็นแบบไหล่แคบเอาว่าฟอร์มเนี้ยจะเป็นแบบคล้ายๆแป๊ะยิ้มคือไหล่เขาจะกว้างๆนึกออกไหมครับ ฟอร์มจะเป็นแบบฟอร์มพิมพ์นิยมอะไหล่กว้างๆแต่ถ้าเป็นฟอร์มฐานสูงเนี่ยไหล่เขาจะแคบๆก็คือจะออกไปทางพิมพ์นิยม นิยมฐานสูงนะครับ นี่แล้วองค์นี้ดูหน้าดิดูหน้าดูตาดิ ผมก็คิดว่าผมหามาได้สวยนะนี่ผมไปเจอองค์นี้มาสวยนะโอ้โหแล้วดูดิ แบบ จัดจ้านจัดจ้านมาก จัดจ้านจริงๆองค์นี้ไม่ซื้อไม่ได้ต้องซื้อมาทำคลิปองค์นี้นะครับสวยมากครับเข้าใจง่ายๆเลยแห้ง แห้งแล้วก็ดูดีมากแห้งดูเข้าใจง่ายๆแล้วก็สวยนะครับสวยตามสไตล์เลยเรื่องพิมพ์คงไม่ต้องคุยกันแล้วล่ะก็คือเป็นลักษณะของพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์หน้ายักษ์หรืออย่างเขาเรียกว่าพิมพ์สังคติย้อยก็คือเนี่ยสังคติตรงเนี้ย เขาจะย้อยปกติอะสังคติอะจะมาแค่ตรงฐานใช่ไหมแล้วเขาก็จะแต่งปาดไปแต่พิมพ์เนี้ยสังคติอะเขาจะย้อยเลยฐานมา นึกออกไหมสำหรับองค์ที่สวยๆนะครับคือเขาจะย้อยเลยฐานมาเขาเลยเรียกสังคติย้อยหรืออีกพิมพ์ก็เรียกว่าหน้ายักษ์ก็เพราะหน้าเนี่ยครับมีการตกแต่งแบบเนี้ยแล้วองค์นี้หน้าติดสวย สวยมากหูหน้าตาติดนะครับ สวยเดี๋ยวดูกัน องค์นี้เนื้อแก่ออกไปทาง ปกติเราจะเห็นพิมพ์นี้จะเนื้อออกไปทางเงินเงินหน่อยแต่องค์เนี้ยก็คือเป็นเนื้อแบบหลวงพ่อเงินเลยแล้วสวยฟอร์มดีมากองค์นี้นะครับใครชอบเรียนเชิญนะครับโทรสอบถามได้เลยตอนนี้ผมต้องระดมทุน ตอนนี้คือมันต้องทำหน้าที่หลายอย่างนะคือ คลิปเนี่ยมันก็ต้องไปซื้อพระไปหาพระนะ จนทุกวันนี้งานประจำผมแทบจะไม่มีเวลาทำเลยนะเนี่ยมีคนส่งเครื่องอะไรมาให้ทำผมแทบกลายเป็น จะเรียกว่าหมกมุ่นไหมมันก็ไม่เชิงอ่ะเราก็มีความสุขของเรานะครับคือตอนนี้ผมต้องไปหาพระหลวงพ่อเงินด้วยผมต้องหาพระหลวงปู่ทิมด้วยแล้วผมก็ต้องหาพระอื่นๆอีกอ่ะคืออยากเอามาทำคลิปอ่ะนึกออกไหมครับ คือมันเริ่มมีความสุขกับการทำคลิปจริงนะอันนี้ต้องเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นเวลาได้มาผมก็อยากจะแบ่งไปอ่ะผมก็บวกหน่อยนึงนะครับพูดตรงนะ อ่ะนี่คือหน้ายักษ์นะครับเป็นพิมพ์หายากอีกหนึ่งพิมพ์นะครับแต่ ก็เป็นพิมพ์ที่สวยนะเป็นพิมพ์ที่สวยแล้วก็หายากอ่ะ เป็นพิมพ์ยอดนิยมอีกหนึ่งพิมพ์นะครับของกุวัดขวางเห็นไหม เห็นไหมนี่ปกติเราเจอนะปากเนี่ยจะไม่ค่อยติดใช่ไหม นี่จมูกนะครับดูก่อนจมูกโด่งนะครับตา เห็นไหมครับดูปากนี่ เห็นไหมตาลึกชัดนี่ดูหู ดูมีร่องหูด้วยนี่องค์นี้ตั้งแต่ได้มาองค์นี้สวยจริง องค์นี้ยอมรับเลยว่าสวยจริงเนี่ยดูเนี่ยนมตั้งเต้าดูคุณสังคติเห็นไหม นี่แล้วมันมีเส้นแตกตรงนี้ด้วยนี่เนี่ยเพิ่งเห็นต้องหาองค์สวยๆถึงจะเห็นเห็นไหม นี่มีเส้นแตกวิ่งนี้ นะ นี่สังกตินะครับชัดลึกนะครับนี่โค้งไม่ติดกับมือนะครับนี่ตรงนี้เป็นชายจีวร ตรงนี้โดนแต่งนะครับนะเสียดาย จริงๆถ้าไม่ซีเรียสอะไรเจ้าของใครได้ไปก็เอาตะไบครับแต่งเองเลยแต่งให้เหมือนห้วยเขนนะครับ นี่ขาชัดเจน นะครับ นี่ลึกมีความลึกเนี่ย ตะบงจีวรมีความลึกชัดเจนนี่ข้างนี้ดูดิ ดูนี่ครับนี่เป็นสันนะเป็นสันตั้งเลยนะ เห็นไหม ชัดเจนมาก ด้านหลังนี่หัวจะทุยๆหน่อยสวยงามครับหูเหอนี่สังกติย้อยด้านหลังนี่เขามีสลากเยอะหน่อยเขาก็แต่งนะครับในการตกแต่งนี่คือชายจีวร นะ นี่พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับเป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับด้านล่างก็มีร่องรอยชนวนนะครับมีร่องรอยเดือดนะครับพระเป็นเนื้อทองเหลืองแห้งนะครับดูดีมากเลยเข้าใจง่ายมากเลย นะครับ พระแบบนี้เป็นพระผ่านการล้างอยู่แล้วครับใครๆบอกว่าพระอย่างนี้ไม่ได้ล้างผมไม่เชื่อเพราะว่าผมเห็นพระที่แบบลงกุมาเยอะนะครับแล้วการที่พระลงกุมันไม่ได้มีลักษณะเดียวนะครับขี้กุหนาๆก็มีขี้กุไม่มีเลยก็มีนะครับลักษณะมีสนิมบางๆก็มีคือเราต้องเข้าใจให้หมดเราต้องเห็นให้ได้มากๆไม่ใช่ว่าไม่เคยเห็นแล้วก็บอกว่ามันไม่มีไม่ได้เนี่ยตั้งแต่ผมมาศึกษากู่ขวางนี่แหละผมได้เห็นได้รู้ได้เห็นอะไรเงี้ยเพิ่มเติมขึ้นน่ะนะ มาดูสนิมกันเรื่องพิมพ์ทรงก็ที่ผมบอกนะครับเนี่ยเอาเป็นว่าวัดขวางเนี่ยเป็นไปได้เอาล่ำเขาว่า แล้วก็กรณีใครที่ไม่เคยเห็นตัวจริงผมอยากให้ซื้อตัวจริงไปเทียบเพราะว่าไอตัวทำเลียนแบบอ่ะผมก็เอามาให้ชมแล้วมัน พิมพ์ มันจะมีขนาดมันจะผิดเพี้ยนแล้วก็พิมพ์มันจะผิดเพี้ยนนะครับคือเอาไปเทียบไปนั่นดูแล้วกัน ผมแนะนำได้เท่านั้นแหละนะครับ นี้มาดูสนิม เห็นไหม เห็นไหมก่อนจะดูสนิมดูผิวก่อนผมเคยบอกแล้วว่าผิวพรรณเนี่ย เห็นไหมผิวพรรณเขาอะเนื้อพระจะเป็นเนื้อดีนะผมบอกก่อนเนื้อพระจะเป็นเนื้อดีเนื้อที่มีการแบบยังไงอะ เนื้อพระเนี่ยเนื้อพระโบราณเนี่ยคือเขาจะไม่ใช่โลหะสำเร็จรูปเข้าใจคำว่าโลหะสำเร็จรูปไหม คืออย่างปัจจุบันเนี่ยอย่างวันเนี้ยผมไปธุระเสร็จใช่ป่ะผมก็เลยไปนู่น ผมเลยไป กำแพงแสนผมเลยไป ไหว้หลวงปู่หลิวนะครับไปไหว้หลวงปู่หลิวแล้วก็ผมก็เห็นไอ้พิธีแบบทำบุญ หล่อพระ คุณเคยเห็นไหมทองเหลืองที่มันเป็นก้อนๆอ่ะก้อนๆเหมือนทองคำอ่ะนั่นแหละคือมันเป็นโลหะสำเร็จรูป ปัจจุบันเนี้ยเวลามันหล่อออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นโลหะสำเร็จรูปแล้วลักษณะแบบพวกขี้เบ้าพวกอะไรต่างๆมันจะไม่เหมือนพระโบราณอย่างพระโบราณเนี่ยทองเหลืองอ่ะมันไม่ได้มีสำเร็จรูปเพราะฉะนั้นมันต้องเอาโลหะหลายๆชนิดมาผสมกันนะครับ ก็คือหลักๆก็คือจะเป็นทองแดงกับสังกะสีนะครับแล้วส่วนที่ว่ากระบวนการที่จะทำให้เนื้อหนังดีอ่ะ เนื้อหนังดีผิวสวยสีอะไรก็แล้วแต่เขาจะใส่ไปใส่เงินใส่ตะกั่วใส่อะไรก็ใส่ไปอะครับแล้วแต่เนื้อออกไหมครับเขาจะต้องมีสูตรเฉพาะนะ เพราะฉะนั้น ผิวพรรณของพระเนี่ย คือลักษณะของพระเนี่ยมันจะไม่ได้แบบเป็นแบบเดียวอ่ะนึกออกไหมครับมันต้องมีการผสมผสานนะครับและการหดตัวเซตตัวเนี่ยเพราะฉะนั้นพระเนี่ยผิวพรรณพระเนี่ยในลักษณะแบบหล่อโบราณเนี่ยคือเขาจะไม่แบบไงเขาจะมีแต่ความขรุขระนะครับแล้วกรณีที่พระสึกๆอ่ะผมก็บอกแล้วว่าให้ดูว่ามันมีเครื่องมือในการแต่งหรือเปล่าเพราะบางที เขาตั้งจงใจแต่งให้เป็นพระแบบพระสึกพระใช้แล้วอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับ ส่วนเรื่องสีสันปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าเขาทำได้ดีแล้วเพราะว่าผมก็โดนตัวเก๊มาหลายอันเหมือนกัน <laughs> ที่แบบโอ้ยเรื่องสีเรื่องสันนี่มันไม่ใช่เรื่องยากนะครับแต่ว่าเรื่องความแห้งเนี่ยมันสำคัญนะความแห้งของโลหะเนี่ยมันไอตัวทำเลียนแบบมันยังไม่ได้แล้วก็กลุ่มสนิมสำคัญสนิมอะแต่สนิมคุณต้องเรียนรู้นะสนิมมันมีหลากหลายนะครับ เนี่ยองค์นี้ก็เช่นกัน เนี่ยไอหลุมตกทรายอะปัจจุบันนี้ก็ มันก็ยังใช้ได้นะครับใช้ได้ในการ ใช้ในการพิจารณา นะครับแล้วก็พระดูให้ดีนะบริเวณก้นอ่ะสมมุติว่ามันมีร่องชนวนอ่ะดูด้วยว่ามันเป็นชนวนแท้ไหมบางทีมันมีชนวนก็จริงนะแต่มันเอาช่อไปติดตรงอื่นนะเพื่อที่มันจะทำชนวนเนี่ยแหละ ทำรอยชนวนให้เราดูอ่ะเพราะนั้นดูดีๆนะครับบางทีมันเททั้งทางหัวแล้วมันก็จะใบแต่งดูให้ดีนะ แต่องค์นี้ไม่ใช่องค์นี้เขาแต่งแบบเนี่ยมันเป็นรอยลักษณะของสลากอยู่แล้วเห็นไหม มีการตกแต่งสบายนะครับ เนี่ยมีหลุมเนี่ยจริงๆน่าจะเป็นพวกกลุ่มเม็ดกรวดนะน่าจะหลุดออกไปแล้วหรืออะไรสักอย่างนะครับนะ นี่ โลหะเห็นไหมผิวขรุขระอะไรต่างๆเนี่ยโลหะที่ฝังแห้ง นะครับ บางองค์อาจจะมีขี้เบ้าอะขี้เบ้าดำๆนะครับฝังตัวแน่นนะพวกนั้นนะล้างให้ตายก็ไม่ออกยกเว้นคุณต้องขัดยันเนื้อ ขัดให้เหลืองเลยอะถึงจะออกอะครับพวกสนิมของพระหล่อโบราณอะเห็นไหม เนี่ยสนิมนี่ก็เหมือนกันเขียวๆที่ผมบอกอ่ะมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีมันจะมาขึ้นมาอะไรให้มันเลื่อยเปื่อยนะมันต้องมีเหตุมีผลแล้วมันถึงจะขึ้นนะครับแล้วส่วนไอ้เรื่องรอยมุ้งเนี่ยรอยมุ้งเนี่ยพวกเนี้ย คือดูไว้ก็ดีเพราะว่าพระนี่มันมีส่วนผสมมากกว่าหนึ่งอ่ะมากกว่าสองมากกว่าหนึ่ง คือมันจะต้องมีลักษณะอย่างเงี้ยธรรมชาติที่มันเกิดรอยมุ้งอยู่แล้วแต่ไอ้องค์ที่ทำเลียนแบบมันก็มีนะครับบางทีอ่ะ มันเอาดื้อๆเลยนะมันเอาแบบทำหุ่นเทียนอ่ะแล้วมันก็ทำรอยตามมุ้งในหุ่นเทียนเลยก็มีอันนั้นคือมันเข้าใจได้ง่ายๆแต่ถ้าแบบธรรมชาติจริงอ่ะคุณสังเกตดูอ่ะเนี่ย บางองค์มีมากมีน้อยไม่จำเป็นว่ามันจะต้องมีทุกองค์นะครับบางองค์อ่ะบางองค์แทบไม่มีเลยก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะมี <laughs> นะครับ เนี่ยสนิมอะไรเงี้ยเนี่ยแล้วก็พวกพายเงินไอ้ที่มันเป็นความวาวของน้ำทองอ่ะอันนั้นสำคัญด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่ลักษณะ พระมันควรจะต้องมีนะที่ผมเห็นนะพระโบราณ นี่คราบนี่ก็คือสนิมอีกประเภทหนึ่งที่ผมบอกแล้วว่านอกจากสนิมเนี่ยสนิมพวกเนี้ย เนี่ยสนิมดำๆสนิมสีแดงสนิมสีแสดอะไรต่างๆแล้วมันจะมีสนิมอีกกลุ่มก็คือที่มันเป็นเหมือนแป้งอะครับ มันจะเกิดขึ้นนะครับพอมันมีสนิมที่มันมีกลุ่มลักษณะคล้ายๆแป้งเนี่ยมันก็จะมีสนิมเขียวตามมานะครับ นี่ตรงนี้มีน้ำทองด้วยเห็นไหม นี่ สนิมดูง่ายครับนี่เห็นไหมสนิมแบบนี้ก็มี เห็นไหมมันจะมีความหลากหลายของมันอะ ตรงนี้น่าจะเป็นน้ำทองนะครับ เนี่ยซอกลึกต่างๆนะครับ นี่ดูธรรมชาติกันไป เนี่ยความแห้งของโลหะนะครับเนี่ยมันสึกโดยลักษณะแบบการใช้งานจริงเนี่ยตรงนี้เป็นรอยหล่น พระองค์นี้มีรอยหล่นเนี่ยรอยกระแทกบุบเนี่ยรอยหล่นแน่นอน เห็นไหมแล้วหล่นกระแทกนานแล้วด้วยเนี่ยมันมีสนิมขึ้นละ นึกออกว่าผมทำพระหล่นบ่อย พระหล่อโบราณเนี่ยเวลาทำหล่นปุ๊บมันจะมีรอยแบนๆอ่ะบุบปุ๊บไปเงี้ย นะครับ นี่สนิมโอ้ดูนี่แข้งสันนะเป็นสันตั้งเลยไหม ชัดเจนนี่มีเม็ดกรวดด้วยเห็นไหมนี่2เม็ดนะครับ นี่สนิมโลหะต่างๆมาดูด้านหลังหน่อยสิ เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยสนิมเนี่ย บางองค์ก็มีมากบางองค์ก็เนี่ยมีน้อยเราก็ต้องดูว่าองค์นี้เขามีการสึกหรอก็คือมีการ ผ่านการใช้งานแหละจะใช้จะหยิบจะจับจะอะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นอยู่แล้วเนี่ยสึกนะครับต่อเงี้ยถ้าเป็นสนิมเนี่ยเห็นป่ะบางทีไอ้รอยจุดหลุมๆอ่ะที่มันลึกๆอ่ะสนิมมันก็ยังฝังอยู่แต่ผิวที่มันตื้นๆเนี่ยคือกรณีมันจะต้องสึกจำนวนสึกประมาณนึงเลยนะ สึกประมาณนึงเลยนะถึงจะแบบเป็นเหลืองๆแบบนี้นึกออกไหมครับเพราะสนิมเนี่ยมันอยู่ในเนื้อนะครับ นี่มีเม็ดกรวดด้วยหลังหูเห็นไหม เนี่ยตกทรายมีเม็ดกรวดนะครับ นี่รอยสลากแตกเนี่ยหลายจุดด้วยเขาถึงเอาตะไบมาแต่งไงครับ เห็นปะ เอาตะไบมาแต่ง เห็นไหมครับตะไบก็ต้องเก่าตามพระนะครับ แต่กรณีบางทีพระเก่าแต่รอยตะไบไม่เก่าก็มีคุณก็ต้องดูบางครั้งเขาอาจจะแบบที่ผมบอกอ่ะอาจจะมีการเอามาตกมาแต่งอะไรคุณก็ต้องดูอ่ะดูองค์ประกอบอ่ะดูหาเหตุผลให้ได้อ่ะ ถ้าอะไรที่มันเราหาเหตุผลแล้วเราสรุปไม่ได้เราก็ไม่ต้องซื้อแค่นั้นเองครับพระองค์นั้นนะ เนี่ย เห็นไหมสนิมเนี่ยเวลามันขึ้นเห็นไหม ไอ้พวกที่แบบเอาทองเหลืองเนี่ย แล้วเอาสนิมเขียวๆที่มันเหมือนพลาสติกอ่ะนะระวังให้ดีนะ มันจะต้องดูแบบมันต้องมีธรรมชาติอ่ะมันต้องมีร่องรอยแบบเนี่ยคราบฝังแน่นพวกเนี้ย เนี่ยมันต้องมีธรรมชาตินะมันไม่ได้ทำง่ายๆนะต่อให้คุณเอาน้ำยาลมดำอ่ะน้ำยาลมดำคือมันทำปฏิกิริยากับโลหะมันเกิดสนิมนะครับ ให้มันเป็นสีดำๆหรือสีอะไรก็แล้วแต่ผมเคยลองแล้วเอาทองเหลืองนี่แหละเอาผ้าเก๊นี่แหละผมลองน้ำยาลมดำนะ ลองทำดูไม่เหมือน ไม่เหมือน ยังไงก็ไม่เหมือน เชื่อผมไหม ไอ้น้ำยาลมดำพวกนี้มันเป็นสนิมที่มันกัดผิวแค่แบบบางอะครับมันแทบจะไม่ได้แบบลงมาในชั้นที่มันลึกอะนึกออกไหมบางทีอะ แค่เอามือไปถูๆมันก็หลุดแล้วไอ้พวกคราบดำๆพวกนั้นนะครับ แต่พวกสนิมเนี่ยคือมันค่อยเป็นค่อยไปเกิดจากในเนื้อออกมานะเพราะฉะนั้น นึกออกไหมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคือคุณจะต้องแบบ ขัดถูแบบ พอสมควรนะถึงจะทำให้คราบพวกนี้หลุดออกไปได้แล้วก็พระที่แต่งสีอ่ะจริงๆมันดูไม่ยากนะพระที่แต่งสีเนี่ย มันจะมีความมันวาวเอาเข้าว่าเลยเพราะว่าแล้วมันก็จะมีคราบที่มันเลอะเทอะ คือพระที่ดูดีอ่ะเนื้อหาดีมันจะสะอาดอ่ะสังเกตเลยมันจะแห้ง มันจะแห้งซอกมันจะไม่ได้แบบสกปรกเลอะเทอะอะไรเงี้ยสังเกตดูนะครับ เนี่ย เห็นไหมรอยตะไบเนี่ยมันแทบไม่คมเลยแล้วเนี่ยมันคือมันทื่อโดยธรรมชาตินะมันไม่ได้ทื่อโดยการแบบโดนแต่งนะโดนแบบลูกผ้าปั่นอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหมสนิมเนี่ย สนิม เห็นไหม คือสนิมเนี่ยมันจะตามวรรณะของโลหะครับถ้าโลหะมันมีอะไรผสมมากผสมน้อยอะสนิมมันก็จะ เป็นไปตามโลหะเลยนะครับ นี่ก้นเนี่ยรูชนวนเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นชนวนเห็นไหม เนี่ยน่าจะเป็นชนวนแล้วเนี่ยแล้วมันมีโพรงในแกนชนวนที่ผมบอกว่าเวลาเทไปอ่ะ อากาศเนี่ยถ้ากรณีเนี่ยมัน อากาศในเนี้ยมันจะ น้ำทองไหลลงไปอ่ะอากาศมันก็จะดันมา ทางก้านอ่ะก้านชนวนเงี้ยการที่มันจะทำให้เกิดเป็นรูอ่ะมันก็ไม่แปลกนะครับเนี่ยรอยเดือดนี่ก็เหมือนกัน เนี่ยพระแต่ละองค์เนี่ยก้นมันจะต้องไม่เหมือนกันเลยนะลักษณะก้นน่ะนะครับ เนี่ยรอยตะไบ สนิมนะ จริงๆองค์นี้ไม่มีความจำเป็นต้องลงกล้องพันเอกแล้วล่ะผมว่ามันเคลียร์มากเข้าใจมากนะแล้วสวยดูดิเห็นปะชัด จริงๆพิมพ์หน้ายักษ์นี่ก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะหายากไม่ได้เจอบ่อยนะไม่ได้เจอบ่อย นะแต่พิมพ์แปะยิ้มก็แน่นอนครับเขาเป็นพิมพ์ยอดนิยมอยู่แล้วก็คือ ก็มีหลายๆคนถามหาแล้วพิมพ์แปะยิ้มแปะยิ้ม บางทีปัจจุบันเนี้ยคุณจะหาพิมพ์แปะยิ้มที่มันฟอร์มดีๆแบบอย่างเงี้ย ฟอร์มดีๆอะไรเงี้ยสวยๆอ่ะไม่ใช่ว่ามันจะหาง่ายๆนะเดี๋ยวว่าคุณหา แบบเห็นผมเนี่ยหาพระมาถ่ายได้บ่อยๆคุณรู้ไหมผมต้องพยายามนะการผูกสัมพันธ์การอะไรต่างๆกับผู้คนที่เขาไปเดินเก็บพระให้เราอะนะครับ นึกออกไหมไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณเชื่อผมเถอะนะ นี่เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นพิมพ์หน้ายักษ์ฐานสูงมองแล้วเผินๆเนี่ยดูมีเสน่ห์มากแล้วองค์เนี้ยผมบอกเลยโคตรสวยเดี๋ยวผมเทียบกับนิยมฐานสูงให้ดู นี่ นี่พิมพ์ A นิยมฐานสูง A นี่คือพิมพ์ที่แพงที่สุดในกลุ่นะ เห็นไหม อันนี้เขาก็จะไหลกว้างนะ อันนี้ผมมีองค์เดียวนะตั้งแต่เก็บมาหามาได้องค์เดียว <laughs> อันนี้เนี่ยพิมพ์นิยม B เนี่ยนิยม B เห็นไหมมีความใกล้เคียงกันเนี่ยลักษณะ เห็นปะ แต่ทรงทางนี้เขาจะแบบเขามีเอกลักษณ์ของเขาอะนะครับ เนี่ยเนื้อหาพอๆกันเลยเนี่ยสององค์นี้ เนี่ยสังกติย้อยด้านหลังก็จะคล้ายๆกันอะนึกออกไหมเนี่ยเห็นไหมสังกติเขาจะย้อยลงมา จากฐานอะมาพาดอยู่กับฐานนึกออกไหมแต่ถ้าเป็นบางคานเป็นอะไรเงี้ยเขาจะเป็นร่องตามไปอะนะครับ นี่สวยงามนะครับก้น เห็นปะแล้วแต่เขาจะตะไบเลยก้นแต่ละองค์มันต้องไม่เหมือนกันอะมันจะไม่เหมือนกันแน่นอนถ้ามันเหมือนกันนี่อันตรายนะครับการตกแต่งก็แล้วแต่องค์เลยนะครับอ่ะนี่เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะที่เอามาแนะนำให้ท่านได้รู้จักได้เรียนได้ศึกษาได้รับชมกันนะครับ อ่ะใครชอบก็เรียนเชิญครับโทรสอบถามได้เลยนะครับก็แบ่งไป นะครับโอเคคลิปนี้เนื้อหาดีแชร์เพื่อนๆดูบ้างนะครับกดติดตามกดแจ้งเตือนนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับกดไลค์เป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูองค์อื่นว่าผมจะเอาองค์ไหนมาให้ดูนะครับจะพยายามเอาพระดูง่ายๆมาถ่ายแล้วก็เข้าใจง่ายๆนะครับนะถ้าเกิดคุณดูวัดขวางเป็นคุณก็จะดูบางคานเป็นไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับคลิปนี้ แยกย้ายครับสวัสดีครับ